ที่วัยเป็นคุณแม่ของน้องมะปรางหรือนิชาภากลิ่งสันเทีย นะคะ ขอเรียนเชิญ มาแอบอยู่ข้างหลัง
ค่ะสวัสดีนะคะคุณครูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณที่ทางโรงเรียนให้โอกาสคุณแม่ได้มาพูดความในใจในฐานะแม่ในวันนี้นะคะ สำหรับคุณแม่นะคะมะปรางเป็นการรอคอยที่ยาวนานแต่เปี่ยมไปด้วยความสุข นอกจากความสุขแล้วยังมีการลุ้นระหว่างที่เราตั้งท้องด้วยเพราะระหว่างที่ตั้งท้องนี่เขาบอกว่า เลือดออกทุกเดือน เราก็ตื่นเต้นตลอดเวลาจบจนจะใกล้เวลาแล้วเขาก็ยังมาลุ้นอีกเนื่องจาก เขาไม่ครบเขาอยู่แค่ สามสิบหกบวกสี่จริงๆแล้วอีกนิดนึงเขาจะครบแล้วค่ะแต่ว่าเขาคงอยากจะมาเจอหน้าคุณแม่แล้วเขาก็เลยรีบออกมา ซึ่งพอออกมาปั๊บโอ้วันนั้นเป็นวันแรกเราต้องใช้คำว่ารักแรกพบระหว่างเรา คุณแม่ทุกคนต้องมีโมเมนต์นี้แน่นอนออกมาปั๊บโอ้นี่รักแรกพบของเราแล้วแล้วจะเป็นรักที่ยั่งยืนตลอดไปสำหรับระหว่างรักระหว่างเราสองคน ระหว่างที่รอคอยว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาลูกมาให้เรียน ทันใดนั้นพยาบาลเข้ามาบอกว่าคุณแม่คะน้องต้องไปอยู่ ไอ ซี ยู ใจคุณแม่ตื่นเต้นมากโอ้โหทำไมล่ะทำไมลูกฉันจะต้องไปอยู่ ไอ ซี ยู ระหว่างนั้น เราก็รอเพื่อที่จะถึงวันรุ่งขึ้นที่จะเข้าไปดูลูกว่าลูกเราเป็นอะไรมากขนาดนั้น วันที่เข้าไปดูจำได้ว่าเดินเข้าไปน้ำตาไหลเพราะว่าระหว่างทางไปเนี่ย เด็กทุกคนในนั้นมีสายระยงระยางเต็มไปหมดใส่เครื่องช่วยหายใจตัวเล็กๆไปถึงลูกเราโล่งใจนิดนึงมีแค่สายน้ำเกลือกับอยู่ในตู้คุณหมอบอกว่า น้องน้ำตาลในเลือดต่ำขออยู่ในนี้เพราะว่าไม่ไม่ทราบว่าจะเกิดจากการที่คุณแม่เนี่ยน้ำน้ำคร่ำแตกหรือเปล่าทำให้มีการอาจจะมีการติดเชื้อ เราก็เฝ้าเข้าไปคุยกับเขาดูแลคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลก่อนเข้าไปดูน้องทุกวันทุกวัน จนกระทั่งเราได้กลับบ้านมาอยู่ด้วยกัน การที่เรากลับบ้านด้วยกันนอกจากที่การเราได้อุ้มได้กอดกันแล้วเรายังมีสายใยที่ผูกพันกันมากกว่านั้นคือ ลูกได้กินนมจากเราหนึ่งปีเต็มที่มาปรางกินนมจากคุณแม่โดยที่ไม่เสริมอะไรเลยก็คือเป็นความผูกพันระหว่างเราแต่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็มีความผูกพันระหว่างลูกด้วยนะคะ ซึ่งวิถีทางการเป็นแม่ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่ความเป็นอยู่ที่เราอยู่สำหรับการเลี้ยงลูกของคุณแม่ คุณแม่คิดว่าการเลี้ยงลูกของแม่เป็นเหมือนการปลูกต้นไม้แล้วหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปในดิน ค่อยๆเฝ้ารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย รอคอยวันที่เขาจะผลิขึ้นมาเป็นต้นอ่อน ให้เราชื่นชม วันที่เขาผลิออกมาเป็นต้นอ่อนให้เราชื่นชม เราก็ต้องเฝ้าทนุถนอมจนเขาค่อยๆเติบใหญ่ขึ้นมา พอเขาเติบใหญ่ขึ้นมา เริ่มเห็นกิ่งก้านสาขาเริ่มใหญ่โตขึ้น เราก็เริ่มอ๋อนี่นะผลงานของเรา คือต้นไม้ของเราอาจจะไม่ได้สวยสำหรับคนอื่น แต่ต้นไม้ของเราสวยที่สุดในสายตาของเรา อาจจะมีบ้างบางวันที่เราอาจจะต้องไปริบกิ่งที่มันเกะกะ เด็ดใบที่มันเน่าเสีย เพื่อให้ต้นไม้ของเราดูสวยงาม แล้วเมื่อวันหนึ่งที่ต้นไม้ของเราออกดอกออกผลให้เราชื่นชม วันนั้นจะเป็นวันที่เรามีความสุขค่ะ เมื่อเราเราก็จะยืนดูเขาห่างๆว่าอืมต้นไม้ของเราเติบโตแล้วนะ แต่ในระหว่างนั้นเราก็ยังต้องรดน้ำพรวนดินเพื่อให้เขางอกงามต่อไปใช่ไหมคะ แต่การนี้คุณแม่เชื่อว่าต้นไม้ของคุณแม่ คุณแม่ปลูกคนเดียวไม่ได้ คุณแม่ต้องขอขอบคุณคุณพ่อด้วย ที่ช่วยกันรดน้ำพรวนดินต้นไม้ต้นนี้ของคุณแม่ ขอบพระคุณคุณครูของโรงเรียนอนุบาลพิมพิศทุกๆท่าน ที่ช่วยกันรดน้ำพรวนดินให้มะปรางเติบใหญ่ เป็นต้นไม้ที่สวยงามค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ คุณแม่ก็ขออัญเชิญคำขวัญพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มามอบให้กับคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ สอนให้ลูกทั้งหลายเดินสายกลาง ทำทุกอย่างพอดีมีเหตุผล ประกอบด้วยคุณธรรมนำทางตน ย่อมได้คนดีพอต่อบ้านเมืองค่ะ ขอให้ลูกทุกคนเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่มะปรางมากนะคะ